กราบสวัสดีครับวันนี้มาเจอกับ บี ศูนย์ นะทุกคนเออผมบอกแล้วว่าคลิปต่อไปนี้ผมจะเอาทุน หมื่นห้าพัน นะครับมาปั้นแมวต่อนะที่ผมสอนวิธีการหาเวลานะทุกคน ผมบอกแล้วว่าแมวมันกำลังมาดีนะครับเออผมขออนุญาตเริ่มที่เบ็ดสี่สิบเลยนะครับคนไม่พูดพร่ำทำเพลงนะผมขออนุญาตเริ่มที่สามสิบไม้แบบรองเซิงมันนะผมว่าเวลานี้มันมาดีนะทุกคนเออผมดูจากเมื่อวานแล้วผมบอกเลยว่ามันมาดีชัวร์นะครับไม่มีคำว่าเสียนะ เวลานี้ชัวร์แน่นอนอยากรู้เวลานะครับไปดูคลิปที่แล้วนะครับผมบอกเวลาแล้วนะครับว่าเวลามันมากี่โมงนะเออ มันมีทั้ง การสอนดูคลิปอ่ามันจะมีวิธีการเสียและวิธีการได้นะครับทั้งสาวถ้ำทั้งแมวเลยนะคลิปที่แล้วนะทุกคนเออ ใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ไปหากดหาดูกันได้นะครับ ผมรู้สึกว่าแมวมันกำลังมาดีนะครับ มาดีแบบไหลไหลชิวอะไหลชิวอะเออไหลชิวดิวชัยอะทุกคนเออ ผมว่านะ อย่างน้อยผมต้องแตกร้อยแตกล้านอะเออแตกร้อยเอ็นแตกล้านอะเออ มันจะเข้าฟรีให้ผมหรือเปล่านะแต่ตอนนี้ผมได้กำไรมาสามร้อยแล้วนะทุกคนอุ้ยแมวมันมาดีมากเลยอะ อยากได้ฟรีเว้ยอยากได้ฟรีเว้ยแมวอยากได้ฟรีเว้ยอุ้ยกำไรกำไรผมมาหกร้อยสวยน้อง สวยสวยถ้าไหลแปดไม้นี้เสร็จใช่ไหมแต่ผมจะไปไหลเบ็ดห้าสิบต่อนะครับค่อยๆไหลไปเรื่อยๆนะทุกคน ก็วิธีการหาเกมของผมมันก็จะประมาณนี้นะก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ถ้าไหลในไหลนอกไม่มานะครับก็ต้องลองไหลในนะถ้าไหลในไม่มาอีกก็แปลว่ามันไม่มาแล้วนะทุกคนเหมือนสาวถ้ำ คลิปที่แล้วนะครับที่มันไม่มาให้ผมนะเออ ไปเราจะไม่ทำการซื้อใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้ามันมาแล้วนะถ้ามันมาเราจะไม่ทำการซื้อใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่ามันเป็นสูตรรูเตี๋ยวแองเสียว น่ารักนะ วิสองพันสี่สวย ผมบอกแล้วผมบอกแล้วทุกคนว่ามันมาดีมากเลยนะ อืมอยากรู้เวลานะครับไปดูคลิปที่แล้วได้นะครับผมบอกไปแล้วเด้อ อืม ไม่พูดไม่พูดซ้ำเจ็บคอ เจ็บคอเสยอุ๊ยพัดสวย โอ้ถ้าพัดมาแบบเต็มหน้าเต็มหน้าเชิดอะไรเงี้ย เออพัดมาแบบเต็มหน้าเชิดเลยอ่ะเอาจริง อุ้ย อุ้ยสวยน้อง สวยอุ้ยน้องน้องไร ผมบอกนะครับว่า ใครที่เข้ามาแล้วนะครับใครที่เข้ามาสมัคร แล้วนะครับก็เข้า Open Chat มานะครับเออ แล้วผมจะ โพสต์ปักหมุดนะครับว่า ให้เม้นชื่อมานะครับให้เม้นชื่อ เดี๋ยวผมจะโพสต์ปักหมุดนะครับให้เม้นชื่อ เอาเอางี้ให้เม้นชื่อนะครับหนึ่งเม้นชื่อนะแล้วก็ แคป ว่าตัวเองติดตามผมนะ ทำ ทำเป็น เอ่อ ยังไงครับ ทำเป็นโพสต์ไหมทุกคน อ่า ทำเป็นโพสต์ใช่ไหม แคป มีเอาชื่อ แคปว่าติดตามผม สองช่องเลยนะ แคปว่าติดตาม แล้วแต่ แล้วแต่คุณนะครับ มันเอาอย่างนี้นะทุกคน แล้วแต่คุณนะว่าคุณอยากมีสิทธิ์ลุ้นรับทั้งสองช่องไหม เพราะผมทำอย่างละสิบถูกไหม ผมทำอย่างละสิบ คุณอยากมีสิทธิ์ลุ้นรับสองช่องไหม ถ้าคุณอยากมีสิทธิ์ลุ้นรับสองช่อง คุณก็ไปติดตามสองช่อง แค่นั้นเลย อืม แค่นั้นเลย คือ คุณแคป คุณเอาชื่อนะ หนึ่งชื่อ หนึ่งชื่อ สอง แคป แคปหน้าจอที่ติดตามผมมา อ่ะ สาม ฟังนะครับ สามนะ สาม คุณแคปที่คุณไปสมัครมานะครับ คุณแคปที่คุณเข้าไปสมัครนะ คุณจะลองเล่นก่อนก็ได้ จะลองเล่นกี่บาทก่อนก็ได้แล้วแต่คุณเลย อ่า ฝากไม่มีขั้นต่ำ ทุกคนไปลองเล่นหาเล่นได้นะครับ ลองเล่นดูก่อนได้นะ จากลิงก์ที่ผมไป จากลิงก์ที่ จากลิงก์ข้างล่างใต้คลิปผมนะครับ เออ จากลิงก์ข้างล่างใต้คลิปผมนะ คุณไปหาเล่นก่อนได้นะ ผมไม่ ผมไม่จำกัดว่าต้องเป็นยูทใหม่ ต้องเป็นยูทเก่า ยูทเก่า ยูทใหม่ ยูทที่เคยเล่นได้ ผมก็เอามาให้ผมนะ อืม และ มันมีหลายช่องทางทุกคน ถ้าใครไม่ได้ ใครที่ติดตามผมแล้ว ใครไม่ได้ อย่าเพิ่งเสียใจ อย่าเพิ่งเสียใจนะครับ ผมจัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ตลอดนะครับ อืม อยู่ที่ว่าการติดตาม เยอะไหม การติดตามขึ้นเยอะไหม การดูขึ้นเยอะไหม ถ้าการดูขึ้น การติดตามเยอะขึ้น ผมก็จะจัดอีกนะครับ อืม โปรโมชั่นดีๆอย่างนี้นะครับ ใครอย่าพลาดนะครับ ห้ามพลาดนะ เออ ห้ามพลาดเลย ครั้งที่สอง อีครั้งที่สองนะที่ผมแจกนะ แต่ครั้งที่แล้วผมบอกเลยผมไม่ได้ให้ทุนนะครับ ผมไม่ได้ให้ทุนเหมือนครั้งนี้นะ ครั้งนี้ผมให้ทุนนะครับ เออ ไม่ต้องเติมสักบาทนะ อืม ใครที่อยากหาลองเล่นก็ไปลองเล่นดูก่อนได้นะครับ ฝากไม่มีขั้นต่ำเลย ใครที่แบบว่าไปลองเล่นแล้วแตกนะ ก็ถอนได้เลย เออ ไม่จำกัด ไม่จำกัดนะครับว่าเป็นยุทธเก่ายุทธใหม่นะ ผมสามารถเล่นได้หมดนะครับ อืม เพราะเว็บนี้นะครับ จะเล่นยุทธใหม่ยุทธเก่ามันก็แตกเหมือนกันนะ มันอยู่แค่เวลาของมันนะทุกคน มันไม่จำกัดว่า เอ้ย ต้องเป็นยุทธใหม่ ไม่ต้อง ไม่จำกัดว่าเป็นยุทธใหม่มันถึงจะแตกดีนะครับ ยุทธเก่าก็แตกดีเหมือนกันนะ เออ อันนี้ผมก็เป็นยุทธเก่าเหมือนกัน แค่นั้นเลย ที่ผมเล่นอยู่นี่ก็เป็นยุทธเก่านะ อืม ก็ดูเอานะทุกคน ตอนนี้ผมได้กำไรมาหมื่นห้าแล้ว จังหนักจัด อืม ก็มี ก็มีไม่มากนะทุกคน หนึ่งชื่อ สอง สอง แคปที่ติดตามมา อืม จะ จะช่องเดียวก็ได้ จะสองช่องก็ได้ สาม สามนะครับ ฟังดีๆนะ สามนะ ไปสมัครนะครับ แคปที่ตัวเองสมัครเข้าเว็บไปแล้วนะ เออ แคปที่ตัวเองสมัครเข้าเว็บ วิ่ง ก็ดูเอานะครับว่าเวลานี้มันมาดีหรือเปล่า ผมไม่เคยเล่นในแตกเลยนะ ผมบอกให้ ไม่เคยเล่นในแตกได้เยอะแบบเยอะ เยอะจัดๆเลยนะ อันนี้ก็แบบ ก็เอาเรื่องอยู่นะ เออ ก็เอาเรื่องอ่ะ โอ้โห ถ้าซูชิลงนะ จับเลย อืม ก็นั่นแหละ ผมบอกไปเลยนะครับ มีอะไรบ้างนะ ถ้าทุกคนส่ง ทุกคนส่งมายังไม่ครบนะ ผมก็ไม่สามารถที่จะเอาไปได้นะครับ เอาไปทำ เอา ไม่ ถ้าทุกคนส่งมาไม่ครบ ผมก็ไม่สามารถเอาชื่อไปสุ่มได้นะ แต่ผมจะปักหมุดนะครับ ปักหมุดไว้ใน เอ่อ ใน ไลน์ Open Chat นะครับ อืม เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ใน ใน ไลน์ Open Chat ใครที่อยากรู้นะครับ ว่าผมปักหมุดหรือกิจกรรมจัดยังไงนะ เดี๋ยวผมจะเขียนรายละเอียดนะครับ แต่ผมจะเขียนรายละเอียดไว้ลงในการปักหมุดตรง Open Chat นะทุกคน เออ เดี๋ยวผมขออนุญาตไหลอีกประมาณ สามสิบ ไม้แล้วกัน อ่า ผมขออนุญาตแพร่มไปก่อนนะ ผมขออนุญาตแพร่ม ผมขออนุญาตแพร่มนะครับ โอกาสดีๆไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ ทุกคนผมบอกเลยกิจกรรมนี้นะ เออ ใครที่ไม่ได้นะครับ อย่าไปเสียใจว่า เอ้ย ใคร ใครที่เห็นนะครับว่าชื่อใน Open Chat น้อยนะ ผมมีหลายกลุ่มนะครับ ผมมีหลายกลุ่มที่ผมต้องสุ่มนะ เออ ผมมีหลายกลุ่มที่ผมต้องสุ่มนะครับ มีหลายกลุ่มที่ผมต้องสุ่ม แต่คราวนี้ คือไม่ใช่ว่าผมมีใน Open Chat นี้ Open Chat เดียวนะทุกคน ผมมีหลายกลุ่มที่แบบว่า อืม ถ้าไปดูคลิปเก่าๆเนี่ยรู้เลยว่าผม ผมมีกี่คน ถูกไหม ผมมีหลายกลุ่มนะ ประมาณ ห้าหก กลุ่มได้ ห้าหก กลุ่มได้ เออ แล้วผมต้องสุ่มกี่คน ตอนเนี้ย ผมบอกไว้เลยนะ ผมบอกเลยว่า ตอนเนี้ยผมเลือกมาแล้วสองคนนะ เออ ผมเลือกมาแล้วสองคนนะครับ ที่ ที่ได้จริงๆนะครับ ที่ได้จริงๆนะ อืม ที่ได้จริงๆนะ ผมเลือกจากกลุ่ม มันมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อุ้ยเขาฟรี ห้ากลุ่มใช่ไหม ผมไปเลือกกลุ่มที่ห้ามาแล้ว ผมไปเลือกกลุ่มที่ห้าแล้ว อันนี้คุณ คุณคือกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่ง อ่า ใน Open Chat นี้นะครับ คุณคือกลุ่มที่หนึ่งนะ กลุ่มที่ห้าผมเลือกมาแล้วนะครับ อ่า ผมจะสุ่มกลุ่มละสองคนนะครับ ผมจะสุ่มกลุ่มละสองคนนะ ตอนนี้ก็กลุ่ม กลุ่มที่ห้าไปแล้วหนึ่งนะ อ่า ของคุณยังเหลือสิทธิ์อีกสองคนนะครับ ก็ลองส่งมาเล่นๆได้ครับ เผื่อคุณจะเป็นผู้โชคดีนะครับ แบบแตกล่าแตกล่านะ แค่นั้นเลย เออ ในกลุ่มคุณนะครับ ไม่ต้องว่า ไม่ต้องกลัวว่าผมจะเอาใครมา เอาใครมาแบบว่ามาเม้น มาพิมพ์ มาพิมพ์ใน Open Chat แล้วผมจะล็อกคนนั้นนะครับ ผมบอกเลยว่าทาง ทาง ทางของผมนะ ผู้ช่วยของผมหรือว่า หรือว่าคนดูแลของผมนะครับ จะไม่มีการเล่นใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะในกลุ่มนี้ผมจะเป็นคนดูแลคนเดียวนะครับ กลุ่มนี้ผมจะเป็นคนคนดูแลคนเดียว อืม จะมีแค่ จะมีในกลุ่มนี้นะครับ จะมีคนดูแล คนดูแลแบบจริงๆเนี่ยนะ สองคน แต่คนดูแลหลักก็คือผม จะมีชื่อวานกับชื่อแงวนะ สองคนนะ จะมีในกลุ่มจะมีแค่สองคนนะครับ ที่ตอบใน ไลน์ Open Chat นะ เออ จะไม่มีทำการแบบว่าเอายูทผีมาเม้นในใน Open Chat นะครับ ไม่มีนะ ไม่มีนะทุกคน อ่า จะมีแค่สองคนนะครับ ที่แบบว่า ทุกคนสังเกตใน Open Chat เลย มันจะมีดาวติด ติด อ่า มันเหมือนแบบว่าผู้ดูแลอะไรเงี้ย จะมีแค่สองคนนะ คนอื่นไม่มีนะทุกคน แค่นั้นเลย อ่า ดอกนี้ ก็แหละ ก็ตามนี้นะทุกคน เดี๋ยวผมจะแปะไว้ ถ้าไม่ได้ก็อย่าเพิ่งไปเสียใจนะครับ กิจกรรมดีๆผมแจกเร็วๆแน่นอน และครั้งต่อไปผมบอกให้ ยิ่งครั้งเยอะๆ กับจัดกิจกรรมต่อไปนะ ผมบอกให้ผมไม่ได้แจกแค่พันเดียวแน่นอน ใครที่ไม่ได้อย่าไปเสียใจนะครับ อย่าซึโกะเหล่ากาย ติดตามผมไว้ ผมจะบอกคลิปเรื่อยๆ ผมจัดกิจกรรมยังไงผมบอกเรื่อยๆนะครับ อย่าเพิ่งเสียใจ ผมบอกแค่นี้ ใบให้เลยว่านี่ หนึ่งพัน ใครไม่ได้รอบนี้นี่ หนึ่งพัน ผมแจกรอบต่อไป สามพัน นะครับ เออ คนละ สามพัน นะ ใครที่แบบว่า ใคร ใครที่แบบว่าอาจจะเป็นผู้โชคดีก็ได้นะครับ อืม ก็ไปเรียกพ่อแม่พี่น้องมาติดตามผมเยอะๆนะครับ ไปเรียกพ่อแม่พี่น้องมาติดตามผมเยอะๆนะ อย่าเพิ่งไปเสียใจ ผมเอากลุ่มละสองคนนะครับ มีสิทธิ์ลุ้นรับอยู่ว่ากลุ่มละสองคน อ่า คุณลองเม้นแบบอาจจะเป็นผู้โชคดีก็ได้ ถูกปะ อ่า ถูกไหม อืม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะ ใครที่สนใจอยากจะเล่นตามนะครับ ไปแปะ ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะ อ่า ใครที่อยากร่วมกิจกรรมนะครับ ก็เข้า Open Chat พิมพ์ชื่อ แคปหน้าจอที่ แคปหน้าจอที่ติดตามผม แล้วก็แคปหน้าจอที่ไปสมัครมาแล้วนะ ใครจะเล่นก่อนก็ได้ ใครจะที่จะไม่เล่นก่อนก็ได้นะครับ เอ่อ ผมไม่จำกัดว่าเป็นยูทใหม่ยูทเก่านะครับ ไปลองเล่นดูก่อนได้นะ ว่าเผื่อจะติดใจ เผื่อจะได้แตกเองนะครับ เออ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ